บ
พลายดำ ธนพลรีสอร์ทครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ประมาณ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ธนพลรีสอร์ท
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
สระแก้วครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
มีพี่ๆกับน้องครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
14ครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ
ร้อยอะไรประมาณ
145
น้ำหนักไปปล่อยกี่กิโลครับ
35
มวยสไตล์อะไรครับ
บู๊ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอยอดธันวาเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยต่อยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียวครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
เคยแพ้เข้ามา นานยัง
นานแล้วครับ
อ๋อแต่วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
น่าจะทำได้
ตอนนั้นชั่งต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
วันนี้มาชั่งต่อยเนาะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
33
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อย
ครับ
แล้วล่าสุดต่อยใครมา
ต่อยกับ
จำได้ปะ
จำได้
เป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะครับ
อ๋อชนะวันนี้เลยมาแก้มือคนเดิม
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะเขาได้ไหม
เอาชนะ
มั่นใจนะคุมมากี่กิโล ประมาณ
2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สระแก้วครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยฝากติดตามผมด้วยนะครับ
วันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณครับ